เจริญพรท่านผู้ชม คลิปนี้มาถ่ายดอกหญ้าหวาย กำลังแตกขาวเต็มท่งเลยท่านผู้ชมพี่ เต็มบึงละหานเลย ท่านผู้ชมไปเบิ่งดอกหญ้าหวาย เหลืองขาวเต็มท่งเลย ลมหนาว อยู่สบาย เต็มท่งเลยพี่ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง แดดกำลัง ตะวันกำลังตกดินพี่ ดอกหญ้าหวายขาวเต็มท่ง บรรยากาศภาพงามๆ ซูมมาใกล้ๆ ดอกหญ้าหวาย ท่านผู้ชม ดอกหญ้าหวาย ทั้งพี่บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆ พี่ เย็นๆ ยามมื้อแลง นี่ก็เรือหาปลามาจอด ห่านหว่านแห หว่านนี่ก็เห็นบรรยากาศขาวๆ พี่ เต็มท่ง ดอกหญ้าหวายเต็มท่งเลยพี่ บรรยากาศเบิ่งลูกนกหนูปูปีกบินยามมื้อแลง นี่ก็นกหลายๆ ต่างๆ มาบิน มาเบิ่งท่านผู้ชม นี่ก็ยามมื้อแลงเห็นธรรมชาติ น้ำก็ใสเด้เนี่ยท่านผู้ชมนี่ น้ำใสแล้ว นี่ ว่างั้นน้ำแดงเด้ น้ำบึงละหาน น้ำซีไหลเข้าบึงละหานน้ำแดง